หลายคนบอกอุ๊ยภาษาจีนเขียนยากตัวอักษรอะไรก็ไม่รู้ เราไปกลัวตั้งแต่แรกแล้วไงไอ้สิ่งเขาไม่ได้มีพื้นมามากมายจริง ๆ ซึ่งมันก็เท่าๆกับทุก ๆ คนน่ะนึกออกเปล่า
คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนฉลาด
ไม่จำเป็น เพราะว่าความฉลาดเนี่ยถูกนิยามต่างกัน
เราต้องฝึกยังไงคะเนี่ยให้น้องพูดได้ขนาดนี้ภายในเวลาแค่ สอง เดือน
คือหลักๆอะมันก็เริ่มจากสิ่งที่มันเบสิกที่สุดของภาษาจีนน่ะก็
คิดว่าภาษาจีนเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตของเราซือไหม?
ภาษาจีนมันเหมือนเป็นกุญแจที่แบบไขประตูให้เราไปเจอโอกาสใหม่ๆ มันก็ไม่เคยคิดหรอกว่านอกจากการสอนภาษาจีนตามคาเฟแล้วเนี่ยมันจะสามารถเดินทางมาได้ถึงขนาดนี้ จะดีกว่าไหมถ้าเรารู้และเข้าถึงได้กับมหาอำนาจทั้งสองประเทศนี้อะเนาะมันคืออาวุธอย่างหนึ่งที่ทำให้เราพิเศษกว่าคนอื่น相信自己你可以的เรียนภาษาจีนภาษาอังกฤษเธอทำได้